ร้าน HydraShop ร้านบริการกดผลและ game pass Blox Fruits ที่มี rate โคตรจะดี แถมยังมีบริการกดเพชร All Star กันอีกด้วย และยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits และ map อื่นอีกมากมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ อย่าลืมเข้ามาใช้กันเยอะๆล่ะ เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชม ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิป All Star มาค่อนข้างนานนะ เพราะว่าผมนะครับคือรอให้เกมเนี่ยอัปเดตใหม่นะฮะ ใช่ทุกคน หลังจากที่ผมเนี่ยนะครับได้ทำการรอมาเนาะ ตอนนี้นะครับผมทาง All Star นะครับเขาก็มีอัปเดตใหม่มาเลยทุกคน โห รออะไรอะตบมือดิครับ เล่นอะไรมาเนี่ย โอเคทุกคนครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ คือก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวละครใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าชื่ออะไรไม่รู้ในร่างนี้ แต่ว่ามันเป็นอิจิโกะทุกคนเนี่ยตัวนี้เลยนะครับ มันจะเป็นอิจิโกะนะครับในร่าง Hollow นะครับผมถ้าใครเคยดู Bleach นะครับ จะรู้จักร่างนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมมันเป็นร่างของอิจิโกะที่หล่อเท่มากนะครับผมมีออร่าสีแดงด้วยทุกคน เท่ปะเท่ดิครับรออะไรอ่ะ โอเคนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น1ใน5ตัวนะครับ1ใน5ตัวนะที่เป็นตัวใหม่นะครับ ซึ่งอัปเดตใหม่มานี่ผมลืมบอกไปว่ามี5ตัวนะครับ มี5ตัวละครนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้เนี่ยสำหรับร่างตัวนี้นะครับ เราเนี่ยน่าจะสามารถน่าจะนะ <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะอีโวได้นะครับผมเจ้าอิจิโกะนะฮะเอาอิจิโกะเนี่ยร่างประมาณ4ดาวนะครับ เอาร่าง4ดาวมาอีโวเป็นร่าง5ดาวได้นะครับผม น่าจะได้อะไรมั้ง ถ้าเกิดว่าผมบอกผิดไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ทุกคนครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เรื่อง skill มันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็เรื่อง damage มันแรงหรือเปล่านะครับ ดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อัปเดตใหม่วันนี้ต้องมีโค้ดใหม่เข้ามาอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนแน่นอนอยู่แล้วฮะนี่ให้เรากดมาตรงนี้นะครับผมฟันเฟืองปุ๊บนี่กดโค้ดมาเลยโค้ดแรกนะครับที่เป็นโค้ดใหม่นะครับโค้ดแรกก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับปุ๊บโค้ดนี้เลยทุกคนโค้ดนี้เลยนะครับที่เป็นโค้ดใหม่นะซึ่งอันนี้เพื่อนผมมันใส่ไปแล้วไง นะครับก็เลยมันไม่มีอะไรขึ้นนะครับโค้ดนี้นะครับก็จะได้150 gem นะครับผม150 gem นะ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับผมอันนี้คือโค้ดแรกนะโค้ดแรกนะ โอเคนะครับแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับผมอีกโค้ดหนึ่งก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมโค้ดนี้เลยนะครับอีกโค้ดหนึ่งนะโค้ดที่2นะครับปุ๊บ โค้ดนี้เลยนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็ใส่ไปแล้วเหมือนกันนะฮะผมเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้นะครับแต่ว่า ไม่ได้อัดนะครับผมลืมอัดนะครับ <laughs> โคตรจบเลยนะครับ ก็โค้ดนี้นะครับก็จะได้150 gem เหมือนกันนะทุกคนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับโค้ดใหม่เนาะมี2โค้ดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไว้ทุกคน อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่ เพิ่งสังเกตว่ามันมีเสียงเพลงด้วยทุกคน หรือว่าคือผมเวลาเล่นเกมแบบเนี้ย คือผมไม่ค่อยเปิดเพลงไงนะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยผมเข้ามาแล้วมันเพลงมันอยู่ตรงกลาง ผมก็เลยได้ยินเสียงเพลงเว้ยทุกคน ฟังนี่นะ เป็นไงทุกคน คืออันนี้คือผมไม่รู้จริงๆเว้ยทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันมีเพลงแบบนี้ด้วย <laughs> หรือว่ามันเพิ่งอัปเดตใหม่มาแล้วมันมีเพลงวะทุกคน อันนี้ใครรู้ช่วยบอกที <laughs> โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาเจ้าตัวใหม่นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับไปลองกับ โอเคครับทุกคน โหมดที่ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ก็คือโหมด Infinite นะครับผม Infinity นะ เอาล่ะทุกคนผมมาแล้วครับทุกคนครับ เริ่มแรกนะครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ตัวใหม่นะ คือขายอยู่ที่495เลยครับผม 495 วางไปเลยดีกว่า วางข้างหน้าแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตีข้างล่างนะครับผม ไม่ได้ตีตัวบินนะ ยืนพื้นเนี่ยครับผม ยืนพื้น เป็นไงทุกคน เท่ป่ะ damage เริ่มแรกนะครับผม เริ่มแรกก็จะประมาณ 119 นะครับ cooldown อยู่ที่ 5 วินะครับผม แล้วก็ วงกว้างนะครับ อยู่ที่22 นะครับนะนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ ตัว cooldown รู้สึกว่าจะนานไปหน่อย ตัวนี้พลาดเลย เห็นไหม พลาดเลยปะโถเอ้ย โอเคทุกคนไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวนะ ผมอยากเห็นเอฟเฟกต์มันนะ ผมขอเปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันเนาะ เอฟเฟกต์นี่นี่ไง เปิดไปกัน โอเค โหดูนี่ เอฟเฟกต์มัน โอ้เนี่ยทุกคน เป็นการเหมือนว่าปล่อยลูกบอลอะไรสักอย่างออกไปเลยครับทุกคนครับ โอ้ยหนวดดำบังว่ะทุกคน ขอปิดหนวดดำก่อน ปิดไปก่อนหนวดดำ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะขั้นที่2แล้วกันเนาะ ขั้นที่2ไปเลยดีกว่านะครับ 400 นะครับ ใช้เงินอัปเกรดนะครับ 400 นะ นี่ damage เพิ่มมา 220.15 นะครับ มีจุด15 ด้วยนะ แล้วก็ cooldown เหมือนเดิมนะครับ 5 นะครับ แล้วก็วงกว้างอยู่ที่ 22 นะครับผมเนี่ย ก็ประมาณนี้เลย เอาว่ะทุกคน ก็ถือว่าเท่อยู่นะทุกคนครับ รู้สึกเท่อยู่นะ เท่จะจัดทุกคน ใช้ได้ใช้ได้ มาวางบูมาก่อน เดี๋ยวไม่มีเงิน เอาว่ะ ไม่ได้เล่นนานแล้วทุกคน ผมไม่ได้เล่น All Star นานแล้ว เป็นไงวะ ชอบ skill มันไหม ปล่อยลูกบอลออกไปนะครับ ผมลืมดูว่าเป็น อ๋อ นี่ไงทุกคนครับ ผมลืมดูไปนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถตีเป็นแบบว่า AOE ได้นะครับผม เท่มาก แล้วก็ตี คือผมชอบตัวนี้เพราะว่ามันตีเป็นแบบ AOE ได้นะทุกคนครับ ใช่ใช่ใช่ เพราะมันดีนะครับผม ตัวไหนที่มันตีเป็นแบบ AOE เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 500 นะครับ ในการอัปเกรดนะ ปึ๊บไปเลย ขั้นที่2แล้วนะครับผม ขั้นนี้นะครับ ก็จะ damage นะครับ เพิ่มมาเป็น 351 นะครับผม .05 ด้วยนะครับ แล้วก็ cooldown นะครับ เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็วงกว้างขึ้นนะครับผม วงกว้างขึ้นประมาณ 31 นะครับ เฮ้ย นี่มัน ไอ้นี่นี่ว่า skill ตอนที่มันปล่อยเขาเรียกว่าอะไรวะ มัน hollow อ่ะ มันชื่อพลังชื่ออะไรวะ <laughs> จำชื่อพลังไม่ได้เหมือนกันทุกคน โอเคตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะในเรื่อง bleed นะครับ คืออิจิโกะในร่าง Hollow เนี่ยผมชอบมากๆนะคือมันดูเท่แล้วก็ มันเท่อะทุกคนใช่ <laughs> แล้วมันแรงกว่าไอตัวลายด้วยอะตัวลายที่มันใช้ร่าง Hollow เหมือนกันอะ เป็นร่างคุ้มข้างด้วยมันร่างตัวนี้ โอ้จำไม่ผิดนะ เฮ้ยหลุดเฮ้ยหลุดโดนด้วยเหรออ๋อลืมไปเราลืมปรับเป็นล้านแล้วกันโอเคทุกคนผมปรับเป็นล้านแล้วกันเนาะเอาล่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งเลยแล้วกันนะครับขั้นนี้ก็เป็นขั้นที่3แล้วหรือเปล่าขั้นที่3แล้วหรือเปล่าวะ โอเคขั้นที่3เนาะนะครับขั้นต่อไปนี้นะครับผมก็ใช้เงินอยู่ที่600นะครับในการอัปเกรดเนาะอัปเกรดไปเลยปึ๊บเรียบร้อยครับผมนี่คือขั้นที่3แล้วนะฮะทุกคนครับก็ damage นะครับผม damage เพิ่มขึ้นเป็น 487.9 นะครับแล้วก็ cooldown นะครับเหมือนเดิมนะครับผม cooldown 5วิเหมือนเดิมนะแล้วก็วงนะครับเพิ่มกว้างขึ้นมาประมาณ1ใช่ครับทุกคนจาก31นะครับตอนนี้32แล้วนะฮะประมาณนี้เลยนะครับถือว่าเท่อยู่นะทุกคนแล้วก็ damage ไม่ได้น้อยด้วยนะเท่าที่ผมไปเห็นมานะครับคือของต่างชาติอะนะฮะเลเวลประมาณ80นะครับผม level max เนี่ยคือ damage อยู่ที่ 4,000 เลยทุกคน 4,000 เลยนะเว้ย ไปกันเลยดีกว่านะครับขั้นต่อไปนะครับขั้นที่4ก็จะอยู่ ก็จะใช้เงินนะครับอัปเกรดอยู่ที่800นะครับผม800จัดไปโอเคเรียบร้อยฮะโอเคนะครับผมขั้นที่4นะครับก็ damage นะครับจะเพิ่มมา642นะครับจุด59นะครับผมเฮ้ยเพิ่มมาเยอะอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ cooldown นะครับเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็วงกว้างนะครับเท่าเดิมเลยนะครับผมประมาณนี้โอเคฉันจะอยากเห็นร่างสุดท้ายแล้วสิว่ามันจะเป็นยังไงโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไม่รอช้านะรู้สึกว่ามันนานมากนะครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับขั้น5นะครับผมขั้นที่5นะ 1,500 นะครับจัดไปขั้นที่5นะครับผมก็ damage เพิ่มมาเป็น 1,594.6 นะครับแล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะฮะ แล้วก็ วงกว้างนะครับผมวงกว้างลดลงมาเหลือ22นะครับดูทุกคนโดนแบบ AOE 100% นะครับผมเท่มากทุกคนครับร่างอะไรวะเนี่ยโอ้โหก็เท่ทุกคนดูนี่ เหมือนแบบว่าบินขึ้นไปแล้วก็เบ่งพลังนะครับแล้วก็ระเบิดพลังออกมาอะไรประมาณนี้นะครับผม คล้ายๆโบลี่อะทุกคนมีสายฟ้าสีแดงด้วยผมโคตรชอบเลยทุกคนโอ้โหเท่มากนะครับโอเคนะครับร่างนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับร่างสุดท้ายทุกคนครับร่างสุดท้ายใช้เงินอยู่ที่ 3,000 นะครับในการอัปเกรดเนาะเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงนะครับเอาละทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูร่างสุดท้ายกันเลยแล้วกันนะครับว่าร่างสุดท้ายเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะทุกคน นี่ครับผมร่างสุดท้ายนะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดู ปึ๊บเรียบร้อยครับผมร่างสุดท้ายแล้วนะฮะนี่คืออัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับมี6ขั้นนะ6ขั้นโอเค เอ๊ะเหมือนเดิมเลยนี่หว่า ก็เหมือนเดิมนะ ดู stat มันดีกว่านะครับ damage นะครับ เพิ่มมา 2,784 นะครับ .6 เฮ้ยโคตรเยอะทุกคน แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 4.7 วินะครับผม เฮ้ยเร็วขึ้นมานะ แล้วก็วงกว้างนะครับ เท่าเดิมนะครับ 22 นะครับผม เท่าเดิมนะ โอเคนะครับ คือร่างนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเท่นะ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าร่างนี้เนี่ยตีตัวบินได้หรือเปล่านะครับ เพราะมันตีแบบ AOE 100% เลยอะดูดิ โอเคนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะผม อันนี้คือผมเปิดเอฟเฟกต์ไว้สุดเลยนะฮะ เอฟเฟกต์ก็เท่มากๆนะครับผม เรื่อง skill เรื่องเอฟเฟกต์นี้ก็ใช้ได้นะครับผม นี่เท่มากนะเป็นการแบบว่าระเบิดนะครับระเบิดพลังออกมานะครับ แล้วก็ทำ damage นะโอ้โหเท่อะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอเค ทุกคนครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวใหม่นะครับ ตัวแรกนะที่ผมมีนะครับผม เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับผม คือสำหรับตัวนี้เนี่ยทุกคนนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอปิดเอฟเฟกต์ก่อน รู้สึกมันหน่วงๆแล้วอะ <laughs> รู้สึกหน่วงๆแล้วนะ โอเค ปิดไปก่อนแล้วกัน เอาละนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ โอเค เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ใครคิดว่าดีหรือว่าไม่ดีก็ลองคอมเมนต์มากันได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็มีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะ ตัวใหม่นู่นเลยนะครับ ตัวใหม่เดี๋ยวผมไปสุ่มก่อนนะทุกคนนะฮะโอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again goodbye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะจุ๊บๆไปแล้วบ๊ายบาย